หลังจากเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้ว จะเข้าสู่ขั้นตอนแรกก็คือการชั่งน้ำหนักตะแกรงที่เราจะใช้ร่อนเพื่อคัดขนาดเม็ดดินนะครับ โดยเราจะเริ่มที่ตะแกรงเบอร์ 4 ครับ ทำการชั่งน้ำหนัก และจดบันทึกค่าเอาไว้ ให้ทำซ้ำๆกับตะแกรงทุกเบอร์ ตั้งแต่เบอร์ 4 เบอร์ 8 เบอร์ 16 เบอร์ 30 50 100 200 และภาชนะทึบที่อยู่ด้านล่างสุดที่เราจะใช้ในการร่อนเพื่อคัดขนาดเม็ดดินครับ หลังจากนั้นทำการชั่งตัวอย่างดินจำนวน 500 กรัม หลังจากชั่งน้ำหนักดินเสร็จแล้วให้นำดินที่เตรียมไว้ทั้งหมดเทใส่ตะแกรงสำหรับการร่อน โดยการเรียงตะแกรงจะต้องเรียงจากเบอร์ใหญ่สุดก็คือเบอร์ 4 ไว้ด้านบน เรียงลงมาเรื่อยๆจนถึงเบอร์ 200 ก็คือเบอร์ที่เล็กที่สุด แล้วชั้นล่างสุดจะเป็นภาชนะทึบ หลังจากนั้นให้นำเข้าเครื่องเขย่าเพื่อทำการคัดขนาดเม็ดดิน หลังจากเทดินตัวอย่างใส่ตะแกรงแล้วนำมา ติดตั้งที่เครื่องเขย่า ให้ทำการเปิดเครื่องเขย่าเป็นเวลา 10 นาที หลังจากผ่านไป 10 นาที ให้นำตะแกรงมาชั่งน้ำหนักใหม่อีกครั้ง โดยให้ชั่งน้ำหนักพร้อมกับดินที่ค้างอยู่ในตะแกรง แล้วบันทึกค่าเป็นน้ำหนักตะแกรงบวกดิน ซึ่งน้ำหนักตรงนี้เราจะใช้ในการหาค่าน้ำหนักดิน โดยจะนำมาลบกับน้ำหนักตะแกรงเปล่า เราจะได้ค่าน้ำหนักดินที่ค้างอยู่บนตะแกรงออกมา ให้ทำซ้ำแบบนี้ของตะแกรงทุกๆเบอร์ แล้วบันทึกค่าไว้ รวมถึงภาชนะทึบที่อยู่ด้านล่างสุดด้วย สำหรับดินที่ผ่านตะแกรงเบอร์ 200 หรือก็คือดินที่ค้างอยู่ในภาชนะก้นทึบด้านล่าง เราจะนำมาเข้าสู่กระบวนการทดสอบด้วยไฮโดรมิเตอร์ต่อ อันดับแรกให้นำดินตัวอย่างที่ผ่านตะแกรงเบอร์ 200 มาชั่งจำนวน 50 กรัม หลังจากนั้นให้ตวงสารป้องกันการจับตัวจำนวน 5 กรัม ตวงน้ำปริมาตร 125 มิลลิลิตร เสร็จแล้วให้นำน้ำและดินกับสารที่ชั่งเอาไว้ ลงผสมกันในแก้วผสมสาร และตรงนี้ก็จะมีดินที่ผ่านตะแกรงเบอร์ 200 50 กรัม สารป้องกันการจับตัว 5 กรัม และน้ำ 125 มิลลิลิตร เสร็จแล้วให้นำไปเข้าเครื่องผสมเป็นเวลา 10 นาที หลังจากเสร็จสิ้นการผสมเรียบร้อยแล้ว ให้เรานำสารที่เราผสมได้นั้นเทลงใส่ลงในกระบอกตวง เติมน้ำใส่กระบอกตวงจนได้ปริมาตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรหรือ 1 ลิตร ในการ เทสารจากแก้ว ให้ใช้น้ำกลั่นล้างบริเวณดินที่ติดขอบแก้วและเท ลงในกระบอกตวงด้วย โดยปริมาตรทั้งหมด ห้ามเกิน 1,000 มิลลิลิตรหรือ 1 ลิตร หลังจากนั้นให้ทำการเขย่ากระบอกตวงในลักษณะคว่ำหงาย เป็นเวลาประมาณ 1 นาทีหรือ 30 รอบคว่ำหงาย ทำการหย่อนไฮโดรมิเตอร์ โดยให้หย่อนอย่างระมัดระวัง และสามารถอ่านค่าได้ทันทีหลังจากที่ปล่อยมือ หลังจากนั้นทำการอ่านค่าไฮโดรมิเตอร์และวัดอุณหภูมิของน้ำ ที่วินาทีที่ 15 30 1 นาทีและ 2 นาที หลังจากอ่านค่านาทีที่ 2 เสร็จสิ้นแล้ว ให้ทำการเขย่าขวดคว่ำหงายใหม่อีก 1 รอบ แล้วเริ่มบันทึกค่า RA และอุณหภูมิใหม่ตั้งแต่วินาทีที่ 15 30 1 นาทีและ 2 นาที หากค่าทั้งสองรอบมีความใกล้เคียงกันหรือเหมือนกัน ให้ทำการบันทึกค่าต่อไปเรื่อยๆในนาทีที่ 5 10 20 30 และ 1 ชั่วโมง ทำการชั่งน้ำหนักถาดเปล่า บันทึกค่าเป็นน้ำหนักถาด หลังจากบันทึกค่า RA จนครบที่ 1 ชั่วโมง ให้นำดินทั้งหมดเทใส่ในถาด แล้วนำเข้าเตาอบ หลังจากอบเสร็จ ให้นำตัวอย่างที่อบเสร็จแล้วไปชั่ง บันทึกค่าเป็นน้ำหนักของดินบวกถาด ทำการชั่งสารป้องกันการจับตัวจำนวน 5 กรัม แล้วนำมาผสมกับน้ำในแก้วผสม โดยใช้ปริมาตรน้ำ 125 มิลลิลิตร และนำเข้าเครื่องผสม หลังจากผ่านไป 10 นาที ให้นำสารละลายที่ได้ผสมลงในกระบอกตวง และทำการล้างกระบอกตวงด้วยน้ำกลั่น เพื่อไม่ให้มีสารตกค้าง หรืออยู่ในกระบอกตวง หลังจากนั้นเติมน้ำจนได้ปริมาตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตร หรือ 1 ลิตร หลังจากนั้นให้ทำการเขย่าพลิกคว่ำหงายเป็นเวลา 1 นาที หรือประมาณ 30 ครั้ง หลังจากขั้นตอนนี้จะเข้าสู่ขั้นตอนของการบันทึกค่า โดยการบันทึกค่าจะบันทึกค่าเหมือนกับการบันทึกค่า RA แต่ค่าที่บันทึกได้จะเป็นค่า RL โดยจะทำการบันทึกค่าอ่านค่าไฮโดรมิเตอร์ และวัดอุณหภูมิที่วินาทีที่ 15 30 1 นาที 2 นาที ต่อไปเรื่อยๆ จนถึง 1 ชั่วโมง ทำการบันทึกค่า RL ในขั้นตอนของการ calibrate ไฮโดรมิเตอร์ จะทำการหาปริมาตรของไฮโดรมิเตอร์ก่อน อันดับแรก ตวงน้ำ 1 ปริมาตร บันทึกเป็น V1 แล้วทำการหย่อนไฮโดรมิเตอร์ลงไปในน้ำ บันทึกค่าปริมาตรน้ำหลังจากหย่อนไฮโดรมิเตอร์ บันทึกเป็น V2 แล้วนำไปลบกับ V1 จะได้ปริมาตรของไฮโดรมิเตอร์ หลังจากนั้นทำการวัดเส้นผ่านศูนย์กลางภายในของกระบอกตวง ปริมาตร 1 ลิตร บันทึกค่าเป็น DJ ทำการบันทึกค่าความยาวของกระเปาะไฮโดรมิเตอร์ บันทึกค่า L ทำการบันทึกค่า LS โดยวัดจากสเกลไฮโดรมิเตอร์ตั้งแต่ 0 ถึง 60 ทำการวัดความยาว LC โดยกำหนดความเข้มข้นค่าไฮโดรมิเตอร์อ่านค่าได้ 10 หรือค่า RC เท่ากับ 10 ให้ทำการวัดที่สเกลไฮโดรมิเตอร์ตั้งแต่ 60 จนถึง 10 บันทึกความยาวที่ได้เป็น LC หลังจากนั้นให้ทำซ้ำแบบเดียวกัน แต่ให้เลื่อนสเกลเป็นที่ 20 บันทึกค่า LC และทำซ้ำที่ 30 40 50 บันทึกค่า LC ลงตาราง